Living life every day, late at night, not okay.
ใจฟู Podcast เรื่องราวที่จะพาให้คุณใจฟูไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Happiness Blueprint episode นี้จะพูดถึงเรื่องสัญญาณของคนมีความสุข และคุณอยู่กับปาล์มปณิสรานะคะ ปาล์มแปลบทความนี้มาจาก Psychology Today นะคะ ทุกคนต่างไขว่คว้าหาความสุข ต้องการจะมีความสุข บางคนมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ บางคนลงมือทำให้บรรลุเป้าหมายแล้วถึงจะมีความสุข การได้พบความสุขในความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน การไม่ติดใจกับสิ่งของหรือวันหยุดพักผ่อนที่หรูหรา พอใจกับความสุขง่ายๆของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการลูบหัวน้องหมา เกาพุงน้องแมว นั่งจิบชาใต้ต้นไม้ แล้วเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศของสวนสวยๆ นั่งดูหนังกินป๊อปคอร์นที่บ้าน แล้วในตอนนี้คุณมีความสุขอยู่ไหมคะ เรามาสำรวจตัวเองกันค่ะ เราจะมาพูดถึงสัญญาณอะไรที่บอกได้ว่านี่คือสัญญาณของคนมีความสุข ขอยกตัวอย่าง สิบเก้า สัญญาณภายนอกที่แสดงถึงว่ามีคนพึงพอใจในการทำสิ่งเหล่านี้นะคะ หนึ่ง ไม่มีความรู้สึกว่าตนเองมีสิทธิพิเศษและมีความคาดหวังน้อยลง สอง ไม่มีเจตนาร้ายหรือดูถูกคนอื่น สาม ไม่แค้นเคืองคนอื่น สี่ ไม่แกล้งหรือทำให้คนอื่นโกรธเคืองในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ห้า ไม่โกรธข้ามวัน หก เปิดรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เจ็ด มีความอ่อนน้อมถ่อมตนและความอดทนสูง แปด ยิ้มและหัวเราะอย่างง่ายดาย เก้า ไม่เล่นเกมอย่างเดียว สิบ ไม่เป็นคนที่ยอมรับความทุกข์หรือความทรมานจากความรุนแรง สิบเอ็ด ไหลไปตามกระแส ในบทความเขาจะใช้คำว่า go with the flow นะคะ ซึ่งอาจจะเข้าใจง่ายกว่า สิบสอง ปฏิบัติธรรม สิบสาม รู้สึกขอบคุณบ่อยๆ สิบสี่ การออกกำลังกายดูแลตนเอง สิบห้า พอใจกับความสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่น สิบหก เป็นความสุขของผู้อื่น สิบเจ็ด ให้และรับโดยไม่ต้องรู้สึกทรมาน สิบแปด อยู่อย่างมีความหมายและมีจุดมุ่งหมาย สิบเก้า ใจกว้างเปิดรับความสุข ฟังมาถึงตอนนี้คุณผู้ฟังคิดออกไหมคะ ว่าเรื่องอะไรที่จะช่วยให้คนใจฟูและมีความสุขมากขึ้น ต้องมีสักเรื่องแล้วนะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Better days, cause all I want, And I pray, I believe in the better days.